สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ใช่มากลูก
ขอให้มีความสุขนะคะคุณยาย
น่ารักจังเลยหลานยาย
ถ่ายรูปกันนะครับมายิ้มเร็ว
มาแล้วลูก
สวัสดีจ้ะลูก
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
นี่ค่ะขนมร้านดังที่คุณแม่ชอบ
เอาถ่ายรูปกันหน่อยค่ะยิ้มหวานเย้
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ขอบคุณครับ
เป็นเด็กดีนะลูก
ทุกวันสำคัญเราแสดงความรักด้วยการให้
ไปหาคุณยายกัน
แต่หลายครั้งการให้อาจเป็นภัยต่อคนที่คุณรักโดยไม่รู้ตัว
ขอให้คุณตาคุณยายหาย
เพราะของฝากที่ว่าดีอาจมีอันตรายแฝงมากกว่าที่คิด รวมถึงพฤติกรรมการบริโภคแบบผิดๆหยุดตามใจปากหยุดมอบโรคให้คนที่คุณรัก ถึงเวลารักจริงต้องเลือก เลือกอาหารที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพ Healthier Choice เลือกอาหารที่ลดหวานลดมันลดเค็มเพื่อลดความเสี่ยงโรค NCD ที่มั่นใจได้ว่ามีปริมาณน้ำตาลไขมันโซเดียมผ่านเกณฑ์ซึ่งมีหลากหลายกลุ่มผลิตภัณฑ์ให้เลือก เพราะของฝากที่ดีที่สุดคือสุขภาพที่ดีที่ทำให้เขาได้อยู่กับเราไปนานๆ
สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณพ่อ
ใจมากนะลูก
ถ่ายรูปกันครับ
เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้คนที่คุณรักและตัวคุณเองเลือกสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ Healthier Choice
เพื่อสุขภาพที่ดีผมเลือกอาหารที่ลดหวานลดมันและก็ลดเค็มที่มีสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพมาถวายหลวงพ่อนะครับ
สุขภาพดีทั่วหน้านะโยม